เพราะโลกไม่เคยหยุดพัฒนาค่ะ การศึกษาก็เช่นเดียวกัน และเพราะทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของแต่ละประเทศนั้นคือคน แต่หากอยากพัฒนาคนเนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่การพัฒนาการศึกษาก่อน แต่คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วเราจะพัฒนาการศึกษาไทยยังไง
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED จึงถือกำเนิดขึ้นจากองค์กรภาคเอกชน เพื่อช่วยยกระดับการศึกษาไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเข้าสู่ระยะที่ สี่ แล้ว เพื่อเป้าหมายสำคัญคือให้เด็กไทยเป็นเด็กดีมีความสามารถผ่าน ห้า ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
แล้ววันนี้ผ่านไปเกือบหนึ่งทศวรรษแล้วนะคะ ผลลัพธ์ความสำเร็จส่วนหนึ่งได้ผลิดอกออกผลแล้ว ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตามโอเข้าไปดูกันในงาน CONNEXT ED Education Forum สองพันยี่สิบห้า กันเลยค่ะ
งาน CONNEXT ED Education Forum สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้จัดภายใต้แนวคิด Thailand's Education Future อนาคตการศึกษาไทย อนาคตประเทศไทย รวมพลังความร่วมมือ สาม ภาคส่วน คือภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคเอกชน เข้าสู่ระยะที่ สี่ คือมุ่งสู่อนาคตการศึกษาไทยที่ยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติกล่าวแสดงวิสัยทัศน์ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและมูลนิธิ ในการขยายผลสัมฤทธิ์สู่โรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งภายในงานยังจัดแสดงผลลัพธ์ความสำเร็จตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาผ่านนิทรรศการที่แสดงผลสัมฤทธิ์ดังต่อไปนี้ค่ะ จากจุดเริ่มต้นของความร่วมมือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันมีองค์กรเอกชนและพันธมิตรกว่า หกสิบเอ็ด องค์กร มีโรงเรียน CONNEXT ED ที่อยู่ภายใต้สังกัดสพฐจำนวนถึง เจ็ดพันสิบเก้า แห่งทั่วประเทศไทย และมีนักเรียนที่ได้รับการสนับสนุนด้านการศึกษารวมแล้วกว่า สองจุดสี่เจ็ด ล้านคน มีผู้นำรุ่นใหม่หรือ School Partner จำนวนถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนพร้อมด้วย ไอ ซี ที Talent อีกกว่า หกพันเจ็ดร้อย คน เพื่อเสริมทักษะดิจิทัลและ เอ ไอ ครอบคลุมในระดับพื้นที่ และยังพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษากว่า แปดหมื่นสองพัน คน จนทำให้คุณครูถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้เทคโนโลยีในการสอนได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ Learning Center ในโรงเรียนอีกกว่า สองพัน แห่ง จัดสรรคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและอุปกรณ์การเรียนรู้ดิจิทัล พร้อมการอบรมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและ เอ ไอ เพื่อการเรียนการสอนแก่คุณครูและนักเรียน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ทำให้คุณครูและนักเรียนมีทักษะ Digital and Computer Literacy เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยผลการดำเนินงานของมูลนิธิได้สร้างผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องตามกลไก ห้า ยุทธศาสตร์หลัก ผ่านความร่วมมือในการดำเนินงานของ ห้า คณะทำงานภาครัฐและภาคเอกชน ที่มาช่วยเสริมแกร่งให้เป็นไปตามเป้าหมายของมูลนิธิ
แต่น่าจะเกี่ยวกับโครงการนี้แหละ คือการจัดการขยะ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับอาจารย์แล้วก็น้องๆเนาะว่า โครงการนี้คืออะไร
แต่แน่นอนนะคะว่าวันนี้แค่พูดให้ฟังอย่างเดียวมันไม่พอ เขาจึงยก Learning Center มาสาธิตให้พวกเราเห็นกันเลยค่ะว่า กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมีคุณครูเป็นผู้เอื้ออำนวยหรือ Facilitator นั้นมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณครูเบิร์ตค่ะ หนึ่งในคุณครูฟาคนเก่งจากโรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเหล่าน้องๆนักเรียนกันนะคะว่าการเรียนการสอนแบบนี้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนั้นมันดียังไง
สงสัยนิดนึงว่าในการเรียนการสอนแบบเนี้ยเราใช้เราเรียกว่า child center คือยึดตัวผู้เรียนเป็นศูนย์กลางใช่ไหม
ใช่ครับ
วิชาเนี้ยคือเราแยกเป็นอีกวิชาหนึ่งหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเหรอคะอาจารย์
มันเป็น extra curriculum ครับ เป็นกิจกรรมนอกหลักสูตร อันนี้เป็นหนึ่งในโครงการของโรงเรียนอยู่แล้วครับ เด็กจะทำร่วมกันทั้งโรงเรียน
Extra curriculum เนี่ยเป็นวิชารวมที่เป็นวิชาตรงนี้แหละนอกนอกหลักสูตรที่เราอ่ะจัดให้นักน้องๆเด็กนักเรียนได้ได้มาคิดร่วมกันเนาะว่าเขาอยากที่จะเขาสงสัยอะไรและอยากจะแก้ปัญหายังไงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ให้เด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีการเรียนวิชาเพิ่มเติมที่จะได้แบบความรู้ในสิ่งที่เขาอยากจะรู้
นอกหลักสูตรเลย ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วแต่ละคนก็จะมาระดมสมองแล้วก็เอาความสามารถความรู้ที่มีมาช่วยกัน
มาช่วยกันครับ เลยออกมาเป็นถังขยะอัจฉริยะตัวนี้
ผลลัพธ์ที่เราเห็นสังเกตเห็นว่าตัวผู้เรียนมีความเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ก่อนใช้ระบบแบบนี้กับหลังใช้เป็นยังไงบ้าง
หนึ่งอย่างเลยเด็กมีความสนใจเรียน เพราะสนุก สนุกเลยครับ คุณครูมีการใช้ เอ ไอ คุณครูมีการใช้สื่อทันสมัย จากเดิมตัวครูเบิร์ตเองครับ เป็นครูสอนภาษาไทยใช่ไหมครับ ก็สอนอ่านสอนเขียน เด็กเครียด เพราะคุณครูอยากให้ผลสัมฤทธิ์มันดี เคร่งเครียดการอ่าน อ่าน อ่านออกเขียนได้ เสร็จแล้วเด็กไม่มีความสุข แต่พอเปลี่ยนวิธีการได้ไปอบรมกับทางมูลนิธิเกี่ยวกับการเป็นครู facilitator เนี่ย ก็รู้ว่า อ๋อ เราต้องมีการใช้ ไอ ที เข้ามานะ เราต้องมีการใช้คำถามพูดกับเด็กอะไรครับ ทำให้เด็กเกิดความเรียนรู้ด้วยตัวเอง
สิ่งสำคัญของการเป็นการเป็นฟา ครูว่าครูเบิร์ตว่าเราควรจะยึดหลัก
การตั้งประเด็นคำถามครับ เพื่อพูดจูงใจนักเรียนจนนักเรียนเนี่ยสามารถหาคำตอบได้ อ๋อ สิ่งที่ฉันเรียนคือหมายถึงตัวนี้นะ นั่นคือฟา
แล้วเรามาหาคำตอบกันนะคะว่านี่คืออะไรคะ
นี่คือถังอัจฉริยะถังขยะอัจฉริยะของเราค่ะ
ถังขยะอัจฉริยะซึ่งนี่เป็นผลจากกระบวนการห้าขั้นตอนที่เราเรียนรู้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราเราทำขึ้นมาเพื่อจะแก้อะไรนะคะอันนี้
ลดปริมาณขยะค่ะ
ลดปริมาณขยะในชุมชน
แล้วก็การแยกอ่าการวิธีการจัดการขยะได้ถูกต้อง
อ่าเพราะว่ามันก็จะแยกเป็นถังแบบเป็นประเภทไว้ให้เลยโอเควิธีการคือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ใช่ไหมจะเป็นขยะประเภทของเศษอาหารเนี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปจ่อที่หน้ากล้องเลยค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้
นี่แล้ว เอ ไอ ค่ะเขาก็จะ train แล้วก็จำแนกภาพได้ว่า ขยะชิ้นเนี้ยประเภทเนี้ยมันคืออะไร
อืม
มันคือขยะประเภทอะไร
อืม อืมอ่ะเดี๋ยวไปจ่อซิ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองได้ไหมคะ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองนะนี่เป็นขยะประเภทเศษอาหารนะเขาต้องแยกให้ถูกนะไปจ่อกับกล้องอย่างนี้เหรอ
อ่ะหนูให้พี่ลองสาธิตดูนะคะ ค่ะ และดูนะ อ่าค่ะใกล้ๆเลยค่ะสักสักพักหนึ่งค่ะเขาก็จะจำแนกได้ว่าเขาก็จะเปิดฝาถังนี่ค่ะเขาจะเปิดนี่ใช่เลย
ใกล้ๆอ๋อ เปิดแล้วนี่ไงอ๋อแล้วเราก็คือหย่อนลงไป
นี่ค่ะ อันนี้คือตั้งเวลาไว้สามวิค่ะ
สามวิโอ
อ่ามันจะปิด้ฝาถังนะพี่ต้องเจาะใหม่มันจะเปิด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่อให้ดูอีกรอบนึงนี่นะหนึ่งสองสามตึ๊ดอ่า
อ่านี่ค่ะประมาณนี้เลยต่อไปลองเอาขยะอันตรายบ้างดูดิว่าเขาจะสามารถจำแนกภาพได้ไหม
ตรงนี้ อ่าขยะอันตรายก็ใช้พี่เลยเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อันนี้ค่ะหนึ่งสองสามอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากไปอยู่ในถังขยะอะพี่จะต้องให้ เอ ไอ อะค่ะถ่ายภาพจับภาพจำแนกภาพก่อนแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวเราไปอยู่ในเคสไหนก็คืออย่างเช่นเคส A เคส B เคส C
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเราก็ learn learning กับเขาก่อนเราก็เอาถ่ายภาพสอนเขาก่อนอ๋อก็คือพี่สามารถเอาขยะไปจ่ออยู่หน้ากล้องแล้วกดถ่ายให้เขาบันทึกไว้ถ้าวัตถุชิ้นนั้นปรากฏเมื่อไหร่เขาก็จะบอกเราได้ว่าเราต้องทิ้งอันไหน
ใช่ค่ะเราเราต้องสอนเขาก่อน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากที่มายืนในจุดจุดนี้ได้เพราะว่าน้อยคนที่จะได้โอกาสแบบนี้ที่จะมายืนนำเสนอให้ระดับรัฐมนตรีฟัง
ผมก็รู้สึกว่าดีมากครับ บางทีเด็กหรือน้องๆที่โรงเรียนอาจจะไม่ได้มายืนแบบนี้ครับ แต่ผมได้มาครับ
อืม อืมชอบการเรียนการสอนแบบชาว center แบบที่เรากำลังทำกันอยู่หรือเปล่า
ชอบครับ
ทำไมถึงชอบคะ
เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ตอนนั้นยังไม่สำเร็จครับ แล้วผมมาทำตอนนี้อีกรอบหนึ่งครับ
อืม อ๋อหมายถึงว่าจากกระบวนการเรียนรู้แบบนี้มันทำให้ผลลัพธ์เราสำเร็จเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
น้องเชียร์ค่ะ
ถ้าถามว่าหนูชอบไหมชอบอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะพวกหนูเนี่ยได้ตั้งประเด็นเองว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเราอยากจะแก้ไขปัญหาตรงไหนโดยใช้อ่าห้าขั้นตอนวิธีการนะคะคือตั้งคำถามค้นหาคำตอบและที่หนูชอบไปมากกว่านั้นคือลงพื้นที่สำรวจ
อืม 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 อ่า
ที่เราจะได้เห็นกับตาเราเองค่ะ
ผมกำลังจะถามเลยว่าชอบขั้นตอนไหนมากที่สุดในกระบวนการห้าอย่างคือชอบการสำรวจ
การสำรวจ ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้เห็นของจริง
ของจริงค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้นำมาแก้ไขปัญหาจริงๆด้วย
โอ้ยดีจังเลยอ่ะแล้วน้องโมล่ะคะเราในห้ากระบวนการนี้เราชอบกระบวนการไหนมากที่สุดในการเรียนรู้แบบนี้
ชอบอภิปรายด้วยเหตุผลครับ
อืม
ผมอยากมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ ทำไมเราถึงต้องทำ เพราะว่าพวกผมอยากให้ขยะในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนมีน้อยที่สุดครับ
สุดท้ายพี่โจถามหน่อยพี่เห็นแล้วแหละว่าน้องๆเกิดการเรียนรู้จริงๆถ้าเราเทียบกับก่อนก่อนที่เราจะมีกระบวนการเรียนรู้แบบชาว center นี้มาใช้เนี่ยเราคิดว่ามันมีความแตกต่างกันไหม
มีความแตกต่างมาค่ะจากที่หนูอะค่ะเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกแต่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่กล้าพูดในที่สาธารณะแต่ตอนเนี้ยค่ะหนูสามารถพูดกับระดับรัฐมนตรีได้นี่คือถือว่าแบบสุดยอดแบบสุดยอดจริงๆสำหรับหนูแล้วอะค่ะ
เออเออ อ่า เนาะ
เมื่อก่อนผมก็ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าลองลงมือทำครับ เพราะว่ากลัวผิดพลาดครับ แต่ตอนนี้ผมกล้าลงมือทำแล้วครับ
เรามีความกล้ามากขึ้น
ใช่ครับ
วันนี้เราคงได้เห็นกันแล้วนะคะว่าความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED ทำมาตลอดเป็นระยะเวลาเกือบ เก้า ปีนั้นสัมฤทธิ์ผลผลิดอกออกผลไปมากแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดความร่วมมือจาก สาม ภาคส่วนที่สำคัญ จนทำให้วันนี้ต้นกล้าของความมุ่งมั่นของพวกเรากำลังเติบโตและงอกงามค่ะ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้มูลนิธิและเครือพันธมิตรกว่า หกสิบเอ็ด องค์กร และยังเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนต่างๆ ได้นำตัวอย่างและองค์ความรู้ไปต่อยอด เพื่อพัฒนาและยกระดับการศึกษาไทยให้มีคุณภาพตอบโจทย์ผู้เรียนมากขึ้น และท้ายที่สุดก็เพื่อให้เด็กไทยของเรา พร้อมก้าวเข้าสู่โลกอนาคตอย่างมีคุณภาพ ร่วมผลักดันอนาคตการศึกษาไทยอย่างยั่งยืน